ทวีเอาตาย
DSI เหรอฮะ
ถูกแต่สวจะเอาทวีไม่ตาย
เพราะ
สั้นๆเลยหนึ่งนะครับ
อาจารย์ฟันธงอยู่แล้วเนี่ย
ปฏิบัติการของ DSI ในรอบนี้นะครับ
ครับ
เขาตัดสินโดยคำสั่งคณะกรรมการหมดพูดง่ายว่าทวีสอดส่องนะครับหรืออธิบดี DSI เนี่ยเขาลากกรรมการคดีพิเศษเอามาเป็นแบ็คหมดแล้ว
ที่เป็นบอร์ดหลายๆจากหลายจากฝ่ายนะฮะ
ถูกครับคือพูดตรงๆว่าเขาพูดเลยว่าเขาไม่ได้ตัดสินใจดำเนินการเรื่องนี้โดยลำพัง
ครับ
นะครับมาตามกฎหมายมีการลงคะแนนตามที่คะแนนที่เราเห็นหมดเลย
อืม
นะครับอันนี้ผมว่าตามข้อกฎหมายก่อน
ครับ
2อันนี้เอาข้อมูลวงในมาเล่าให้ฟังมีใครเห็นไหมครับว่า105ที่เซ็นไปอ่ะ
ฮะ
ไม่มีตัวตึงเซ็นนะครับผมบอกให้แก๊งแจ็คไม่มีเซ็นเอาตัวรอดพวกที่เซ็นนี่ไม่ใช่ตัวตึง
อ๋อ
วันนี้เนี่ยทวีเขารู้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าแก๊งแจ็คระวังให้ดี30คนเนี่ยเดี๋ยวหมายเรียกฟอกเงินถึงตัวแน่
อื
คนอื่นไม่เกี่ยว100กว่าท่านนั่นต้องบอกเลยว่าไม่เกี่ยวเลย
ม อ่า ฮะ
นะครับที่ไปเซ็นกัน100กว่าท่านไม่เกี่ยวเลย
ไป เออ
เขาจำแนกเป้ากันเรียบร้อยแล้วแล้วโคตรเหลือเชื่อเลยมา
ยังไงฮะ
แกนนำตัวตึงสววันนี้ไปปรากฏตัวที่หน้าปปชเนี่ยที่เป็นระดับประธานกรรมาธิการนะขอโทษนะครับ ผู้คนเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โห ตัวตึงระดับผู้ประสานงานแก๊งแจ็คหายไปไหนไม่ไปปรากฏตัว
อืม
ที่เหลือนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสววงสองสววงหนึ่งเอานิ้วไปนับเลยครับ
อ๋อ หรือเขาแยก
มีไม่ถึง5คนไม่